สวัสดีครับช่างยุทธมือถือเกมมิ่งครับผม ROG Phone 5 ครับ เครื่อง คุณปาล์มนะครับ คุณปาล์ม ใช้ชื่อผู้ส่งว่าธนาวุฒินะครับ เครื่องนี้ผ่านร้านซ่อมมาแล้วครับ แล้วก็ เละเทะครับ ดูซิว่า จะ ทำได้ไหมนะครับ เละขนาดไหน นะครับ เนี่ยครับ มาแบบนี้เลย นะครับ เขียนโน้ตมาด้วย อาการปกติ Wi-Fi เล่นไม่ได้นะครับอย่างเดียวครับ เอาไปให้เพื่อนทำให้ ยก CPU ได้ แต่ ยกกลับไม่ได้ C ผมนี่ปวดหัวเลยFC จาก YouTube นะครับคุณปาล์ม เนี่ยครับ มาเป็นชิ้นเลยนะครับ อันนี้เอาวางไว้ก่อน มาดู ตัวเครื่องกันนะครับ จอก็มีร่องรอยนะครับ ติดฟิล์มมา ให้เพื่อนทำให้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ช่างยุทธดูอีกทีครับว่าจะไปได้ไหม <laughs> ครับฝาหลังยังโอเคอยู่นะครับ โอเค อย่างอื่นครบเนาะ น่าจะครบครับ แต่ว่าเพื่อนเป็นช่างอยู่ ให้เพื่อนทำ ชิ้นส่วนครับ ชิ้นส่วน น็อตสกรูฝา ครอบ หมดอย่างCPU มาพร้อม ดูเพื่อนซ่อมครับ เดี๋ยวผมดู CPU ก่อนเลย ยังไงครับ โอ้โห แล้วครับ เพื่อนยังไม่ชำนาญพอนะครับขูด แรมซะจน เละเทะครับ นั่นไง ขูด CPU ซะเละเทะครับ เละพอสมควรครับปลายปริ้นขาด ปลายไฟอ่ะ เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องซ่อมแล้ว CPU แตกงัดระเบิดระเบ้อครับ เดี๋ยวผมล้างแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะ ก็เป็นเครื่องให้เพื่อนเรียนรู้ไปครับ เป็นอุทาหรณ์นะครับ พังครับอย่างนี้ CPU พังแล้วครับไม่ต้องซ่อมแล้ว นะครับ นั่นไงครับ บอร์ดเละเทะครับ เละเทะครับผม มันไม่ใช่ช่างคนไหนก็ทำได้นะครับ มันต้องมีประสบการณ์เครื่องรุ่นนี้หน่อยหนึ่งครับ ว่าจะ ยกยังไงจะทำยังไงนะครับมันมีเทคนิควิธีการของมันอยู่ โอเคเดี๋ยวผมจะถ่าย ตัว ขยายให้ดูนะครับ อ่ะครับผม ผมจะมาส่อง CPU ให้ดูนะเนี่ย ดูร่องรอยเขางัดครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย พังหมดแล้วนะครับขาตรงนี้เปิดแล้วเนี่ย นะครับจะให้ผมซ่อมยังไงครับ นะ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยนะครับ เห็นรอยไหมเย็นหมดแล้ว นี่คือ อ่อนประสบการณ์นะครับ มันต้องซ้อมก่อนครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะไปยกได้เลย คุณจะไปทำได้เลย ไม่ว่าจะ CPU หรือชิปอะไรต่างๆ เห็นไหมครับ ช่างยุทธก็ซ่อมไม่ได้นะครับ เนี่ย ช่างยุทธไม่สามารถที่จะ ไป ทำชั้น CPU ชั้น layer มันนะครับ เพราะว่าตรงนี้ นะครับตรงนี้มันเยินไปแล้ว นะ ลายไฟอะไรก็ขาดตรงนี้ มันจะมีวิ่งถึงกันอยู่ นะครับตรงนี้เปิดเลย ช่างยุทธซ่อมไม่ได้นะครับ แล้วก็จะให้ดูเนี่ย ตัวแรมนะครับเนี่ย ดูลักษณะ นะครับ ดูจากลักษณะแล้วยัง มือใหม่อยู่นะครับ ช่างมือใหม่อยู่ อย่านะครับไม่คุ้มนะ ดูครับ ถลอกปอกเปิกหมดนะครับ ดูบอร์ดครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ดูการยก บอร์ดก็ลายมันเลยเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็หายนะครับพวก C พวก ตัวต้านทานนะครับ <coughs> หายนะครับ ยกแบบนี้ไม่ไหวครับไม่ไหว นะครับเครื่องนี้คือ ช่างยุทธเห็น CPU แล้วก็ไม่รอดนะครับพวกนี้น่าจะพอ แก้ไขให้ได้อยู่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้า CPU แตกหรือบิ่นอะไรไปแล้วเนี่ย ก็ ช่างยุทธส่งกลับนะครับ ไม่ทำต่อนะครับก็ ประมาณนี้เนาะ นะครับ